เปิดการประชุมนะ คือเราไม่ได้ประชุมเป็นทางการนะครับนานแล้ว เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาพูดนะครับใน ระเบียบวาระที่1นะครับ ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวให้ประธานโอมเนี่ยแต่งตั้งเลขาคือต้องคอยจดบันทึก การประชุม เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมการทุกคนนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจะต้อง เอาสมุดนะครับเอาปากกามาจดด้วยโอเคไหมครับครั้งหน้านะ เราจะประชุมทุกๆวันอังคารก็คือชั่วโมงตอนนี้แหละ มันจะว่างพอดี วันนี้คงจะพูดเรื่อง หัวข้อทั่วไป หัวข้อทั่วไปนะครับ
ก็มาบอสไซเหรอ ก็ไม่ได้รอเหรอจริงๆอ่ะ
นั่งก่อนไม่เป็นไรครับนั่งก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 คนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับทุกคนเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครูในฐานะที่รับผิดชอบ งานสภานักเรียนนะครับ พวกเรา เปรียบเสมือนเป็นผู้นำแล้วก็ตัวแทนของเพื่อนแล้วก็พี่ๆน้องๆเราทุกคนนะครับ งั้นเราเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็คือเราจะได้มีโอกาสที่จะ แสดง ความสามารถ นะครับโดยการเป็นตัวแทนเพราะฉะนั้นทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ สามารถที่จะนำเสนอนะครับข้อคิด นะครับ เพื่อร่วม ในการพัฒนาโรงเรียนของเรานะครับ ทีนี้ ประเด็นแรกเลยนะครับครั้งหน้านะครับอยากให้กรรมการทุกคนเนี่ย นำสมุดจดมาด้วย นะเราจะได้รู้ว่าเราประชุมเรื่องอะไรนะครับหัวข้อสำคัญทุกคนนะครับ สมุดจด เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ในแชท ต่อไปครับประเด็นที่สอง การแบ่งหน้าที่เราจะไม่ได้แบ่งหน้าที่ ตอนนั้นรู้สึกว่าตั้งแต่ที่เราเลือกตั้งประธานสภานักเรียนเนี่ย โอมได้เอามาให้ครูแล้วใช่ไหมครับแผนผัง หน้าที่ของแต่ละฝ่ายมีใครบ้าง ที่มันจะมี กรรมการฝ่าย อะไรเช่นยกตัวอย่างนะเช่นกรรมการฝ่ายสิ่งแวดล้อม ฝ่ายวิชาการเงี้ยฝ่ายบริหารงานทั่วไปยังใช่ไหม ถ้างั้น การประชุมในสมัยหน้านะครับให้ประธานเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะเอาแผนผังให้แล้วก็เราไปจับ คณะกรรมการเนี่ย คิดว่านะคนนี้เหมาะสมเช่นสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่ในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดสมมตินะ ไม่ว่าจะเป็นการสืบเสาะหานักเรียนนะครับที่ไปเกี่ยวข้องรวมถึงการสูบบุหรี่หรือสิ่งเสพติดทุกอย่าง อะไรแบบนี้ใครเหมาะสมเราก็เอามาเลย อันนี้สองเช่น ฝ่ายวิชาการก็คือมีหน้าที่ในการอะไรเช่นน้องๆป.1 บางคนยังอ่านหนังสือไม่ได้ เราจะทำอย่างไรให้น้องเขาอ่านได้อะไรแบบนี้คือเราจะแต่งตั้งจากคนที่มีความสามารถ โอเคไหม หรือเราจะแต่งตั้งตรงนี้เลย เพื่อความรวดเร็ว แล้วเราก็หรือเราจะไปจับใส่ก่อนแล้วก็มาแจ้งคุณครูแล้วก็ ประชุมสมัยหน้าก็คือมอบหมายเลยเพราะตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณ เดือนนี้เดือนธันวาเนาะธันวามกรากุมภา มีนา ก็อีกประมาณ4 เดือน เราก็จะเขาเรียกอะไรนะสิ้นสุด สภานักเรียน ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นการถ่ายโอน โอมก็จะทิ้งท้ายละทิ้งทวน ฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะ พัฒนาโรงเรียนของเราเนี่ยทำอย่างไรที่จะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ คือสโลแกนของโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนดีประจำตำบลพวกเราทราบใช่ไหมครับ คือทุกคนพูดง่ายๆคือทุกคนอยากจะมาเรียนเพราะอะไรเพราะเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพปิดประตูนะปิดประตูไว้ เพราะอะไรเพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพนะครับ มากกว่าหลายๆโรงเรียนแต่ปัญหาที่ผ่านมาคือเรา วิชาการเนี่ยเราสู้โรงเรียนบางโรงเรียนไม่ได้ทั้งที่จำนวนนักเรียน มีปริมาณน้อยกว่า เห็นได้จากอะไรเห็นได้จากที่เราไปแข่งขันนะครับยกตัวอย่างเช่นนาแกเงี้ย นาแกเขา เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่คุณภาพกลุ่มคุณภาพโรงเรียน ทรายขาวนะเขาอยู่อีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่ากลุ่มของเขาโดนยุบ หรือไม่ก็เขาขอย้ายมา โรงเรียนเขาเนี่ย ปริมาณของนักเรียนเนี่ยไม่ได้เท่ากับพวกเราเลยนะครับรวมถึงทรายขาวด้วยทรายขาวนี่ก็มีจำนวนนักเรียนน้อยกว่าของเรานะครับแล้วก็ไม่มีมัธยมแต่ คุณภาพของเขาน่ะเทียบเท่าเราแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ สูงกว่าเราอ่ะ เป็นเพราะอะไร พวกเราลองช่วยกันคิดสิเป็นเพราะอะไร
ครูขาขออนุญา
ครับเชิญครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับมันมีสาเหตุ เราเนี่ยแหละครับที่จะเป็นตัวขับเคลื่อน นะเป็นตัวขับเคลื่อน ปัญหาแรกเลยก็คือวิชาการนะนักเรียนนะ วิชาการเราจะต้องมากขึ้นเมื่อเช้านี้คุณครูจูนใช่ไหมครับคุณครูสุภรัตน์เนี่ยจริมาเนี่ย ไปหาเก้าอี้มานั่งไหมฝั่งนู้นมีไหมไม่ต้องมายืนเพราะว่ามัน ครั้งหน้าเดี๋ยวเราถ้าเก้าอี้ไม่พอเดี๋ยวเราเอาเบาะเสริมนะครับมันจะมีที่โรงอาหารเห็นไหมครับที่ตั้งเนี่ยเรียงกันเต็มนะ ฝากประธานฝ่ายสถานที่คือจัดไว้นับเลยว่ามีอีกจำนวนเท่าไหร่ที่ขาดเหลือ เราจะประชุมเนี่ยเราจะใช้ห้องนี้แล้วก็มีห้องใหญ่ก็คือห้องข้างบนห้องจามจุรีนะครับขยับให้น้องนั่งหน่อยเร็ว ก้นเล็กๆหรอก ประเด็นแรกนะทบทวนนะเราจะแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจน เบื้องต้นนะครับมีฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายเลขานะครับ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือ สารวัตรนักเรียนครับ สารวัตรนักเรียน ตั้งใจฟังครับตั้งใจครูขอเวลาอีกไม่นานนะครับ ไม่เกิน15 นาที ครั้งหน้านะครับทุกคนก็จะได้รู้หน้าที่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับถ้ามีงบประมาณนะคุณครูจะหาป้ายหาอะไรให้หาปลอกแขนให้ถ้าทันนะครับ จริงๆเนี่ยเคยนำเสนอผอ.ว่าให้สั่งเสื้อสภานักเรียนไว้แต่ก็หายไปเพราะอันเนื่องมาจากงบประมาณหรืออาจจะลืมเดี๋ยวคุณครูจะทวงให้นะครับ น่าจะลืมเนาะ ทีนี้ท่านผอ.เนี่ยกำชับมานะครับก็คือ สิ่งที่เราต้องช่วยกันต่อไปนี้ ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของวิชาการเนาะ ต่อไปนี้นะครับเป้าหมายนะครับวิชาการของเราล่าสุดเนี่ยที่เราเป็นตัวแทนนะครับของกลุ่มเครือข่ายเนี่ยเพียงแค่กี่รายการครับนักเรียน รายการเดียวเราชนะเลิศนักเรียนลองคิดดู แต่โรงเรียนทรายขาวเขา กี่รายการนักเรียนทราบไหมครับ3 รายการ ที่ว่าไปแข่งขันระดับภาคก็ถือว่าเป็นระดับประเทศ แต่ของเราได้แค่หนึ่งรายการก็คือ การเขียนเว็บเพจใช่ไหมของมัธยม นักเรียนเราก็ลองพิจารณาดูเป็นเพราะอะไร ทางที่เรามีนักเรียนมากกว่าแล้วแต่ละคนเนี่ยมันพัฒนาได้ทั้งนั้นเลยนั่งอยู่นี่มีแต่คน เก่งๆอ่ะ คือ ครูเชื่อว่านะความสามารถไม่ต่างกันหรอกอยู่ที่ว่านักเรียนจะเอาจริงไหม เท่านั้นแหละ ครับ เราทำเหรียญทองมาได้14เหรียญนะ แล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งระดับภาคหรือว่าระดับประเทศเพียงแค่1รายการ ที่เหลือรวมทั้งหมดนะครับ25รายการที่เราได้มานะครับ อยู่ลำดับที่ ถ้าจำไม่ผิดนะลำดับที่21ไหม เราอยู่ลำดับที่21นะครับจากทั้งหมด130กว่าโรงนะครับทั้งเขต2นะเลยเขต2นะครับ เราอยู่ลำดับที่21นะ ถ้า ในเทอมหน้านะครับปีการศึกษาหน้าถ้าเราขยับจากลำดับที่21นะครับไปอยู่ที่ มากกว่านี้เช่นลำดับที่15หรือลำดับที่10เนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่าวิชาการเราดีขึ้น สิ่งที่จะตามมาคือ1งบประมาณ2จำนวนนักเรียน3อาคารเรียนแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็จะมากขึ้น จำนวนนักเรียนก็จะมากขึ้น แสดงว่าอะไรแสดงว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีคุณภาพ ก็บ่งบอกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันนะครับ ต้องช่วยกัน อ่ะ เรื่องมีใครสงสัยไหมครับเรื่องของวิชาการ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ กิจการนักเรียน กิจการนักเรียนเนี่ย มี กิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็จะมีพวกชุมนุม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเช่นลูกเสือค่ายต่างๆที่พี่เข้ามาเห็นไหมครับ จาก มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยถือว่าเป็น มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ แต่ไม่ใช่ของโลกนะของประเทศ เขาให้ความสำคัญกับโรงเรียนเราถือว่าเป็นโอกาสดีหลายๆคนก็ได้สัมผัสแล้วว่าพี่เขาแต่ละคนไม่ธรรมดานะครับ ในการที่จะเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยถ้าสอบไม่ได้เนี่ยก็หมดสิทธิ์แถมคนนั้นต้องเก่งเก่งจริงๆนะครับเก่ง นะครับเก่งไม่พอต้องดีด้วย นั้นเราก็เห็น เขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจหลายๆคนแล้วล่ะ อ่ะ คุณครูขอชื่นชมก่อนนะครับก็คือ อันดับแรกเลยนะครับเรื่องของขยะใช่ไหมครับที่เราคุยกันประเด็นที่แล้ว ขยะโรงเรียนของเราเป็นปัญหาไหมครับ เป็นหรือไม่เป็นครับ เป็นมากเลยใช่ไหม ถามว่ามันมาจากไหน ฮะ มันก็มาจากพวกเรานี่แหละ อาจจะไม่ได้เป็นพวกเรานะอาจจะเป็นน้องเราก็ได้ คือ อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเราทำตรงนี้ได้นะ ว่ามันจะเป็นอะไรที่ ว้าวมากอ่ะน่าภูมิใจเลยแหละเดินมาปุ๊บขยะอยู่ตรงไหนวะ หาขยะยังไงก็ไม่เจอ สโลแกนคือสะอาดทุกจุดอ่ะ เราจะทำยังไงที่จะทำให้ เรา ลองช่วยกันคิดสิ โรงเรียนของเราเนี่ย ปราศจากขยะเลยไม่มี ถึงมีก็ถูกคัดแยกเรียบร้อยแล้ว เนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกัน นั้นสิ่งที่ตามมาคือวันนั้นคุณครูได้ทดสอบได้ทดลองดูนะ คือ ให้ประธานใช่ไหมโอมน่ะมากำชับตอนเช้าอ่ะเราทำแบบนั้นดีแล้ว คือถ้าเรามองไปเห็นขยะปุ๊บเราประกาศเลย แต่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีทีมงานช่วยก็คือเขาเรียกว่าเป็นคณะกรรมการฝ่ายสิ่งแวดล้อม คอยตรวจคอยเช็ค แล้วก็ หัวหน้าห้องในแต่ละชั้นเนี่ยก็ต้องลงพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมาแต่เช้า เพราะเราเป็นผู้นำเราเป็นหัวหน้าใช่ไหม เราต้องมาไม่ใช่หัวหน้าห้องมาสายเองไม่ใช่นะ ถ้าหัวหน้าห้องมาสายลูกน้องไม่ต้องพูดถึง เขาก็ว่าเราได้อีก อะไรแบบเนี้ย นะครับ งั้น ต่อไปนี้ก็คืออันดับแรกเลยนะครับทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันคือกำชับเรื่องของความสะอาดโดยการเดินไปตรวจ นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าอย่างครูเนี่ยอย่างผอ.เนี่ยเขาไม่ได้มาบอกพวกเรานะเขาจะแจ้งผ่านมายังคุณครู นะครับแล้วก็ครูก็มาประสานที่พวกเราทุกคน งั้นให้หัวหน้าห้องแจ้งเลยครับแจ้งผ่านมายัง คณะกรรมการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมต่อไปนี้คือ ครูเคยแจ้งไว้แล้วว่าจะทำไอ้เขาเรียกอะไรนะสมุด เนาะลงคะแนนแต่งานครูเยอะจริงๆ เยอะมากเนี่ยนี่ก็กำลังทำไอ้เกี่ยวกับเอกสารลูกเสืออยู่เพราะครูต้องตั้งกองลูกเสือให้เพราะโรงเรียนเรายังไม่มีเอกสารตรงนี้ มันเยอะมากงานครูตรงนี้แล้วก็พรุ่งนี้ครูต้องเตรียมเป็นคณะกรรมการโอเน็ตอีก ติวโอเน็ต ประชุมผ่านซูมอะไรเงี้ยมันงานครูเยอะมากตัวเนี้ย จน นะ งั้น ถ้าอันไหนที่มันสามารถที่จะแบ่งเบาได้คุณครูก็ต้องอาศัยพวกเราเนี่ยแหละครับช่วยกัน อ่ะ แล้วนอกจากปัญหาขยะแล้ว ทีนี้เรื่องของยาเสพติด เดี๋ยวปัญหาขยะเนี่ยเราจะแก้ไขโดยการหนึ่ง ตอนนี้นะครับตอนนี้ ให้หัวหน้าห้องเนี่ยเดินตรวจเขตแล้วมารายงานที่ประธานประธานมารายงานที่คุณครูโอเคไหมครับ ประมาณนี้ให้แจ้งตามความเป็นจริง ว่าเพื่อนเราทำไหม ไม่ต้องไปโกหกแทนเพื่อนนะไม่ทำคือไม่ทำไม่สะอาดคือไม่สะอาดเอาตามความเป็นจริง แล้วเราทำอย่างไรโดยการตักเตือนโดยการบอกเพื่อนเลยเฮ้ยตรงนี้ยังไม่สะอาดนะ อะไรแบบนี้นี่คือหน้าที่ของหัวหน้าห้องนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราอาจจะให้ดาวหรือว่าให้คะแนนนะครับ กับห้องนะครับที่สะอาด เป็นเขาเรียกอะไรนะเริ่มจากรายวันก่อนรายสัปดาห์ นะครับรายเดือนแล้วก็รายเทอมเราอาจจะมีรางวัลมอบให้ว่าโอ้ห้องนี้เป็นห้องที่ ขยันนะครับสะอาดแล้วก็ช่วยกันมีความสามัคคีก็จะมีเกณฑ์ให้อยู่นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะออกแบบให้จริงๆมันมีอยู่แล้วนะครับในเครื่อง สมุดลงคะแนนเนาะให้คะแนน แล้วก็มีการมอบรางวัลด้วย เพื่ออะไรเพื่อสร้างแรงจูงใจ นะครับว่าเขาที่เขาทำไปเนี่ยถ้าเขาเนี่ย ทำความดีนะเขาควรที่จะได้รับรางวัลอะไรแบบนี้นะครับ ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับอาจจะมีเกียรติบัตรด้วยแล้วก็มีรางวัลเช่นไม้กวาด มีขนมอะไรให้อะไรเงี้ยนะครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับให้ เรื่องต่อไปนะ ครูจะพูดไปเร็วๆเลยนะครับเรื่องของยาเสพติด คือมันเป็นปัญหาระดับชาติอะ แล้วตอนนี้มันไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนเรา โรงเรียนเดียวมันแพร่กระจายไปทุกหมู่บ้านทุก แทบจะเกือบจะทุกหลังคาเรือนนะครับ แล้วยาเสพติดเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับมันเข้าไปทำลายสมองใช่ไหมครับ พอสมองเบลอแล้วนักเรียนเรียนอะไรก็จำได้ไหมครับนักเรียน จำได้อยู่แต่จำได้แค่5 วิก็หายแล้วก็ลืมเลือนไปอย่างเงี้ยงั้น เราจะมาช่วยกันว่าทำอย่างไรที่เราโรงเรียนเราถึงจะเป็นโรงเรียน ที่ปลอดภัยจากยาเสพติด เพราะอะไร
ครูปอยบอกว่าให้เอาขวดน้ำ
นี่ไง
อยู่ห้องสมุด
เมาเลยกูว่า
เข้ามาเอาเข้ามาเอา
หยิบให้น้องหน่อยเนาะ
ขี้ค้าถอดเกือบครับ
มีการใช้อยู่ไหม มันฉลาดไว้ฮะ
โอ้ยทำไมต้อง
ตอนนี้นะครับคุยต่อนะ เรื่องยาเสพติดคุณครูก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการคอยตรวจสอบคอย สอดส่องนะครับเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้นะครับนักเรียนข้อมูลมันลิงก์ไปหมดเลย ไม่ใครจะทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่นะครับนักเรียน คือ เขาตรวจสอบได้หมด มันจะมีหลักฐานมันจะมีร่องรอยมันจะมีอะไรเพราะฉะนั้น ฝากพวกเราทุกคนนะครับมันคืออนาคตของพวกเรา โดยเฉพาะ ที่เราเป็นคณะกรรมการเนี่ยสภานักเรียนเนี่ยเราเป็นผู้นำ ใช่ไหมครูน้อยเนี่ย เคยทดลองมาหมดแล้ว ยาครูก็เคยเสพนะ แต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง สมัยเป็นนักศึกษานะครับ ก็คือยาบ้า เสพเสร็จคือเดินอ้อมหอแบบทั้งคืนเลยเงี้ยหอพักนี่เรื่องจริงนะ คอแห้งเลยขมคอแห้ง แต่ว่าพอมันหมดฤทธิ์ใช่ไหมเหมือนคนป่วยนักเรียน เหมือนป่วย แบบเนี้ย ครูรู้แล้วทำไมถึงติดมันสนุกจริงนะตอนที่มันออกฤทธิ์โอ้แบบขยันมากคืออยากทำอะไรก็แล้วแต่กิจกรรมทุกอย่างเลยแต่พอมันลงนะฤทธิ์มันลง มันเหมือนคนป่วยนักเรียน เพราะฉะนั้น อันนี้แหละครับทำให้เยาวชนเนี่ย หลงเข้าไป เขาเรียกอะไรนะติดยาน่ะเยอะ แล้วที่สำคัญมันเป็นไงครับราคาเป็นไงเข้าถึงได้ง่ายใช่ไหม มันถูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้มันมีแม้กระทั่งที่ว่า เด็กเราอะ ไม่รู้ว่าในโรงเรียนเรามีหรือเปล่านะเอามาจำหน่ายด้วยอะ แบบเนี้ย ฝากด้วยนะครับนักเรียนครับ คือเราจะมีหน่วยเขาเรียกหน่วยข่าวกรองเนาะ หน่วยข่าวกรอง เราจะทำเป็นเหมือนเขาเรียกทางลับอ่ะ เป็นข้อมูลทางลับคือ เราจะไม่เปิดเผยแต่เราจะตักเตือนเราจะเรียกมาคุยจะเรียกอะไรก็แล้วแต่คือเพื่อให้เขา อะไรอ่ะ เพราะมันเป็นบ่อนทำลายอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างนักเรียนทำลายเศรษฐกิจทำลายชุมชน ทำลายครอบครัวทำลายหมู่บ้านนะครับนักเรียนครับเราจะทำให้อะไร รุ่นต่อไปเนี่ยจะไม่เหลือพื้นที่เลยครับเพราะทุกคนถ้าเกิดว่าติดยาหมดนักเรียนเราคิดดูจะเกิดอะไรขึ้น มันจะพังไปหมดเลยอ่ะ งั้นพวกเราต้องช่วยกันนะครับ เพื่อให้สังคมเราชุมชนเราอยู่รอด จากตรงนี้นะครับ นะตอนนี้ทางการเขาก็ประกาศเป้าหมายแล้วเขาจะลงสู่ชุมชนแล้วก็สแกนทุกพื้นที่เลย มีการทั้งตรวจฉี่ทั้งตรวจกลางคืนตรวจกลางวันตรวจทุกอย่างเลย แล้วก็ทำเป็นทั้งทางลับทางแจ้ง ฝากด้วยนะครับนักเรียนครับ